การ์ตูนชวนลูกรักโลกตอนรู้จักเก็บรู้จักแยกกลับมาแล้วครับ แม่ครับ วันนี้คุณครูสอนเรื่องการช่วยกันลดขยะ โดยเฉพาะถุงพลาสติกครูสอนว่ายังไงบ้างอะลูกคุณครูสอนว่าถุงพลาสติกมีประโยชน์มากมาย แต่ก็มีโทษมากมายเหมือนกัน เราสามารถลดการใช้ถุงพลาสติกมาเป็นถุงผ้าได้ เพราะนำกลับมาใช้ได้หลาย ๆ ครั้ง และย่อยสลายได้ง่าย แต่ถ้าจำเป็นต้องใช้ถุงพลาสติก เราก็ควรใช้ให้คุ้ม สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้อีกเหมือนกัน แม่ก็กำลังเก็บถุงไว้ใช้ต่อไงจ๊ะ แม่พยายามใช้ถุงผ้าทดแทนถุงพลาสติก แต่ถ้าเราเลี่ยงไม่ได้บางครั้งที่เราต้องใช้ถุงพลาสติกใช้เสร็จแม่ก็เก็บไว้แล้วก็นำมาใช้ใหม่ บางครั้งถุงเปื้อนแม่ก็เอาไปล้างแล้วก็เก็บมาใช้ต่อได้ แล้วแม่ก็มีวิธีเก็บไม่ให้รกบ้านอีกด้วยนะ นี่ไง เห็นไหมจากถุงใบใหญ่ที่ดูไม่เรียบร้อยก็กลายเป็นก้อนสามเหลี่ยมเล็กนิดเดียวไม่รกบ้านแล้ว แต่ที่สำคัญการที่เราจะช่วยโลกของเรานั้น ไม่ใช่แค่รู้วิธีนะ แต่เราต้องปฏิบัติด้วยช่วยกันคนละไม้คนละมือ เท่านี้ก็สามารถลดภาระให้โลกของเราได้ ไม่มากก็น้อยนะจ๊ะ แม่นี่เยี่ยมไปเลยสนับสนุนโดยปตทพลังที่ยั่งยืน